ศรัทธาลังไหลใกล้ใกล้มาสู่หลวงปู่ทุกสาขาอาชีพต่างรู้ ยังอยู่กับสาธุชน
ปีมหามงคล มาสร้างกุศลทำบุญร่วมกันอีกปี
มาเที่ยวชมผาพญาคูปรี ทิวทัศน์สวยงามจับตา มาสู่อากาศดีดี มีของดีทุกอย่างแล้วภูสิงห์นะครับ มีของดีเยอะแยะเลย
ค่ะ
ค่ะ
ช่องสงำ
ค่ะ
อะไรคะ
อ่าแล้วก็ของดีเพลงพื้นถิ่น
ค่ะ
เพลงอะไรนะนี่
กันตรึมมาแล้วนะ
กันตึมมาแล้ว
สวัสดีครับ ช่วงนี้ขออนุญาตสานต่อความสนุกกับผลงานเพลงช้าๆกับพวกเรา เอส เอส เค อาร์ ยู Band นะฮะ ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่ เบิ่งสายตาเจ้ากะหัวกำลังสิลาไกล ตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น จำใส่
ค่ะต้องกราบนมัสการพระครูโกศลสิกขกิจ ท่านเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา ประธานมูลนิธิหลวงปู่สวงของเรา และสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่พิธีเปิดงานพื้นบ้านนานาชาติศรีสะเกษประเทศไทยครั้งที่สอง ณ วัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ Ladies and gentlemen, please give a very warm welcome to Sergeant Major สมควรสิงห์คำ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนะคะบนเวทีค่ะ
สนศิกกิจ เจ้าวาดวัดไพรพัฒนา เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ธรรมยุทธ เรียนอาคันตุกะทั้งสิบชาตินะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพ ผมจ่าเอกสมควรสิงห์คำในอำเภอภูสิงห์ ในนามของวัดไพรพัฒนา และก็ในนามของชาวอำเภอภูสิงห์ รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับอาคันตุกะทั้งสิบชาตินะครับ ในโอกาสที่ มาแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนานาชาติแห่งประเทศไทย วัดไพรพัฒนาครั้งที่สองในวันนี้นะครับ ก็ซึ่งก็ประกอบไปด้วยประเทศฮังการี เกาหลี บัลแกเรีย แบนเกเรีย รัสเซีย เมียนมา อินโดนีเซีย กัมพูชา เนปาล และประเทศไทย ทั้ง สิบ ชาตินะครับ ได้นำศิลปวัฒนธรรมมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับ ให้เป็นที่รู้จักกัน เพื่อเชื่อมประชาเพื่อเชื่อมประสานกลไกขับเคลื่อนบวร ซึ่งก็ประกอบไปด้วยวัดบ้านวัดส่วนราชการ เพื่อพัฒนาประชาชนและเผยแพร่พุทธศาสนาให้เป็นที่ยอมรับระดับโลก ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวของตำบลไพรพัฒนา โดยมีคณะผู้แทนวัฒนธรรมจาก สิบ ประเทศจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ คน มีกิจกรรมการแสดงศิลปะพื้นบ้านนานาชาติ ตามพื้นที่ต่างๆ เพื่อนำเสนอประกาศรับรองเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม และชาติพันธุ์วรรณา ร่วมมือประกาศเขตอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมร่วมกัน และร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ประกาศความร่วมมือข้ามชาติ ข้ามวัฒนธรรม และร่วมพัฒนาทักษะความร่วมมือนานาชาติ หวังเป็นอย่างยิ่ง อาคันตุกะทั้ง สิบ ชาติที่นำศิลปะวัฒนธรรมมาแสดงวันนี้ จะได้รับวัฒนธรรมศิลปะการแสดงของชาติอื่น ไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสอันใกล้อำเภอภูสิงห์วัดไพรพัฒนา จะได้ต้อนรับเปิด เทศกาลศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านนานาชาติแห่งประเทศไทย วัดไพรพัฒนาครั้งที่สอง ณ บัดนี้ครับ
Thank you very much for your welcoming remark.
And looking for another uh, amazing one day yet. Thank you so much, Acharya, for this opportunity, for inviting.
Doctor Professor Achara Panurat, and we would like to thank to this region from Sisaket.
Good evening, everybody. Thank you very much uh, for inviting us here, Professor Panurat. It's a pleasure for us. We are two groups from Bulgaria, Lilia and Rosalia. We are enjoying our time in Thailand very, very much, and it's something very different for us, very exotic, very beautiful, and very, very rich in uh, traditions and really, really nice people. Thank you. Thank you very much.
ขอเจริญพร ญาติโยมทุกๆประเทศที่ได้เดินทางมาในงานเทศกาลศิลปะพื้นบ้านนานาชาติครั้งที่สอง ครั้งที่ผ่านมานั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้ประกาศให้มณฑปปราสาทหลวงปู่สวงเป็นมรดกล้ำค่าสาธารณชนโลก แล้วก็ได้ประกาศเป็นวันสันติภาพโลกของวัดไพรพัฒนา นอกจากนั้นทางคณะศิลปินนานาชาติก็ได้ไปเปิดศูนย์ฝึกสมาธิภาวนานานาชาติที่วัดป่าถ้ำผึ้งดาวดึงส์บ้านโอปังโก ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นครั้งที่สอง ก็ถือโอกาสนี้เจริญพรขอบคุณท่านด็อกเตอร์อัชราพร้อมทั้งคณะทุกๆท่านทุกๆประเทศที่ได้เดินทางมาวัดไพรพัฒนา ก็ขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง แล้วก็ขอให้ความดีงามและก็มิตรภาพที่สดสวยเกิดขึ้นกับพี่น้องร่วมชาติทุกๆท่านทุกๆคนขอเจริญพร
Thank you very much for the Thai temple. And thank you everyone from eight countries for today.
ยาปูได้เฮ็ดมาหาเอิงเอ้ยปากการำโดนนิโมเรงตรึงกระเจิดพวยซึ่งนิโมเรงเดงบัชัดชาราปากการำโดนโมเบลามมมองหาเอิงเอ้ยปากการำโดนนิโมเรงตรึงกระเจิดพวยซึ่งนิโมเรงเดงบัชัดชาราปากการำโดนโมเบลามมมองหาเอิงเอ้ย
สิเมื่อบ้านกราบลาก่อนเด้อ ท่านอยากเจอให้ไปเมืองสี เมืองเฮามีคนดีจริงใจ ไปกันเลย
น้อมบูชา ว่าดมพร มาตาขอพระชน มาพันษาจงเจริญเจริญยิ่ง ทรงเป็นควัน เป็นมิ่งมวลประชาไปดลนาน ขอจงทรงเกษมสำราญโรคาใดให้ไกล Number five, uh, Korea, and six, Nepal, and seven, Thailand. It's a blessing dance. It's a Khmer royal dance to work of Queen Sisawat.
Cambodia during the royal birthday it was it was wonderful. เราจะใช้เวลาในการเตรียมเวทีสักครู่ ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะสำหรับชุดการแสดงนะคะ ประเทศฮังการีสวยงามมากนะคะ ท่านพระครูโกศลสิขกิจนะคะ หรือหลวงพ่อพุธของเรานะคะ ท่านได้ให้ความเมตตานะคะ ของศิลปวัฒนธรรมนะคะ ก็จะมีทริคในการแตกต่างกันอย่างเช่น
हे धिन तड़ाक धिन तड़ाक आजा उड़ के सराट पैरों से बेड़ी जरा धम धम।
बागों में बोला बोला रे बोला मोर बदला रे दिल का धाय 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 धम धाय नगाड़ संग ढोल बाजे ढोल बाजे धाय धाय धम धम धाय नगाड़ संग।
We all congratulate all all performance from eight countries for today. ขอเก็บบรรยากาศนะคะภาพนะคะสวยงามนะคะที่เราจะเอาไว้ ขอบคุณนะคะสำหรับเสียงปรบมือนะคะจาก And next, uh, the Bill Telling with Intelligence Award. สามชุดการแสดงด้วยกัน And now I would like to call upon like to everyone to join down on the down.
Jinheswari Atenta Varada Bhima.
आहा।